ขอพะเจ้าวยพรในการเสริมสูขสถาบานความคิดดีวยความทุกรายการการเฉลยของกรมูขอพรความรักจ้าทั้งหลายใน้ารนี้ตลอดทั้งรายการในตนานของทุวิชาการแต่ปรายล่าฟังคำแนะนำ ุกคนที่เราแวบระลังปากของเขาอต้อนรับทุกท่าน,นด้วยความยินดีและขอแนะนําองค์ปาโตทก,ากที่ให้เกตบมาบ้องทที่บับและให้โอวานแม่แม่ที่ดีจบหลักสูตรในวันนี้ด้านการศึกษาท่านจบปริญญาตรีศาส,สนศาสตร์ศึกษาจากฟาริสแอกแมนส์สตรีทออฟฟิโอโลจิ c a l ปริญญาโทศาส,สนศาสตร์ศึกษาจากแบงกอกไบเบิลเซนิเนอรีและปริญญาเอก ่ inh ันธกิศาสตร์จาก International t h e o l o g i c a l Seminary California America ด้านการทำงานท่านเพิ่มทำงานเป็น President of Network of Christian h e l p i a i d Patients in Thailand President of Pastor Society in Church of Christ in Thailand และปัจ oh. จุบันท่านเป็นศิษย่างที่บานอาวุโสที่คริสจากคริสคุนานุณที่สันโลก เป็นประธานกรรมการประสานง,งานโรเดสแอนด์วิสเซดโลและประธานกรรมการดำเนินงานคริสจักรที่6แห่งสภาคริสจักรในประเทศไทยด้านสังคมท่านเป็นกรรมการที่ปรึกษาและกรรมการผู้ส่งอนุวัตของสถาบันต่างๆมากมายองค์ประกอบของเราท่านนี้ก็คือท่านศาสนาจารย์ดเรเสมอใจสิงมาลา เป็นไงความต้องการสูงสุดข,ข,ของคนขนะองเด็กทุกไฟต้องการมีความสุขนะครับในนั้ธรรมของสุภาษิตเนี่ยได้ใช้ว่านะฮะมนุษย์ผู้ประสบปัญญาและผู้ได้ความเข้าใจเป็นสุขจริงหรอนะก็เทียบภาษาอังกฤมาให้คือ great i s t the one who n e finds wisdom นะท,ที่ค้นพบปัญญามีความสุข หรือความเข้าใจ (understanding) นั้นปัญญาเนี่นยครับจือไว้ใจ To deliver this farewell speech, um, I've seen this before. Um, years ago, we were sitting over there and watching the senior students, students say goodbye to their friends, to teachers, to us, to this school, and I still couldn't believe that now it is our turn. It's time for us to go and say goodbye. So first, I would like to begin by saying thank you to Tira and the teachers. You have not only taught us a academic lesson, but also a life lesson that will stay with us forever. Thank you for believing in us, for guiding us, and for helping us to become the best version of ourselves. And also, thanks to the our parents for raising us in the right way. And to my friends, three years ago, or six years ago, nine years ago, or even 12 years ago, we entered this school. We're not knowing exactly what to expect. We don't know if we could really trust each other, if we could be friends and understand each other, if we should call this place home. But we're... And we are anyway. We call this place home. We are friends. We've been so many things together. Um, and I'm so grateful for all the memories I share with you. Thank you for always being there for me, for helping me, and for always inspiring me. And even in 10 years, when you're writing to me and you think I've forgotten to resist but like, I know, like I'm the lucky one to spend the last three years with all of you. And I know we're sitting here, a little anxious, but I know we are ready to begin the next chapter of our lives. There's a small feeling inside that is that we moon number in, the last moment at the last moment we have as a class before parting ways. And with these being said, I would like to end by. So congratulations to us, Generation 25. So long, and have two we meet again. 是董事会内部的老师，我的班主任，首先谢谢，谢谢你们为我所做的一切，照顾我，对我很好，也谢谢你们教会我未来可以使用生活的知识，谢谢你们教给我所有的知识。接下来，我的朋友们，我想对我最好的朋友们说声谢谢。如果我要你们的时候，你们。 身边，是前一直期许的朋友们，也是谢谢你们，全为我生命中最。

ไม่ได้หรอกว่าจะไปเจอกับคนดีอคนไม่ดีแต่ไม่ว่าเราจะอยู่ในกลุ่มคนไหนมันเล่นพันของหนูได้รับกรรารอบรมที่มีความแกร่งเพียมเหมาไม่ว่าจะอยู่ในดินแรงก็โตได้ไม่ว่จาจะน้ําฉ่ามากไปก็ยังต้องโตให้ได้เหมือนกันอยากเห็นเด็กที่ทรัตดาทุกคนก้าวมันรู้ําโลกเติบใหญ่ ขอบคุณผู้ปกครองทุกๆคนขอบคุณครูทุกคนที่เฝ้ามอเพราะมันติดอยู่ในใจของหนูวันหนึ่งเมื่อหนูมีลูกหนูจะสอนลูกอย่างไรครูบอกนห,หนกไูไปหมดแล้วหนูจะเลือกคู่อย่างไรครูสอนหนูไปหมดแล้วดูคาดหวังอะไรกับอาชีพกับอนาคตของหนูครูบอกหนูไปหมดแล้วจากนี้ไปวันข้างหน้าถ้าหนู ประสบความสาเร็จเจริญรุ่งเรืองหนูไม่ต้องคิดถึงคู่ก็ได้แต่วันที่ชีวิตหนูต้องลับาวันนั้นชีรัตดาอยู่ที่นี่หนูกลับมาได้ทุกเวลานะครับขอบคุณท่านศาสนาจาางเสมอใจสิงห์าราผู้เป็นที่คิดวิญญาณให้กับเราเสมอมาคำเทศนาของท่าน ไม่เคยทำให้เราอิวัาสักครั้งเดียวนะคะขอบคุณน่านมากๆที่กรุดาลรักตลอดมาค่ะขอบคุณมากค่ะ